สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการวางเพจนะครับผมเป็นเพจ สร้างโรงรถนะครับผม ตัวนี้ก็จะวางบนตอหม้อเลยนะครับผมผมไม่ใช่ตอหม้อนะครับ footing เนาะ footing นะครับผม ก็ไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลางไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า ให้แต่ขี่บน ตะแกรงก็พอนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นติด ติดคานเก่านะครับผมตอกเข็มไม่ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ให้แต่วางบนตะแกรงนะครับผม หลุมก็จะใหญ่นะครับผม เทเยอะเลยนะครับปูนนะฮะ ก็การวางก็แบบนี้นะครับผม น็อตสี่สี่อันนะครับผม แล้วก็เชื่อมลงกับ ตะแกรงข้างล่างนะครับผม ที่วางเพจนะวางให้ได้ระดับนะครับผมวางหัวท้ายนะครับผม อยู่ที่ห้าต้นนะครับผมฝั่งโน้นเลยนะครับผม หัวท้ายแล้วก็ดึงเอ็นนะครับผมส่วนตรงกลางก็เชื่อมตามเอ็นไปเลยนะครับผม เป็น เสาเดียวนะครับผมไม่ได้ ตั้งคู่นะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับผม ทีมงานช่างเป่านะฮะ ครับผม นี่นะครับการวางเพจนะครับผมน็อตตัวนี้ให้เราเอาขึ้นหน่อยสักนิ้วหนึ่งนะครับผมเพื่อเวลาเราคลาย ขายขึ้นมานะฮะ ขายขึ้นขายลงนะครับผมเป็นน็อตสี่คู่เลยนะครับผม เนี่ยฮะ เพจก็ตัวนี้ใช้ หกมิลนะครับผม นะฮะ เพจหกมิลนะครับผมให้วางอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เชื่อมยึดจับกับตะแกรงข้างล่างนะครับผมตะแกรง footing นะฮะ นี่ครับผม นะฮะ ทำหัวท้ายก่อนนะครับผม แล้วก็ดึงเอ็นนะ นี่นะครับผม แบบนี้นะครับผมตัวนี้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแค่เทปูนนะฮะ ก็หลุมต้องใหญ่นะครับผมเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับผม เพราะว่ารับน้ำหนักเยอะตัวนี้ นี่นะครับผม ส่วนหัวเข็มก็ให้โผล่มาขึ้นมาสิบเซนนะครับผมเพื่อจะได้อมปูนนะครับ เหล็กตะแกรงก็ต้องวางบน หัวเข็มเลยนะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ผม ก็ เดี๋ยวก็ดึงเอ็นไปนู่นเลยนะครับผม ก็จะได้ดึงเอ็นเสร็จก็จะได้วางจุด ที่เหลือนะครับผมสี่ต้นหนึ่งสอง สี่ต้นนะครับผมเพราะว่าการทายระดับ หัวท้ายได้ต้องเท่ากันหมดเลยนะครับผม นะครับ ระดับที่เราถ่ายนะครับผมก็เรา ใช้กล้อง survey เลยนะครับผมถ้าใครไม่มีก็ ใช้สายยางถ่ายระดับก็ได้ครับผมแต่เน้นให้สายยางยาวๆหน่อยนะครับผม เนี่ยฮะเป็นกล้อง survey เลยนะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับผม นี่นะครับผม ก็ดึงหัวท้ายนะครับผมการเชื่อมเพจ ระดับก็จะเท่ากันเมื่อเราทายระดับหัวท้ายแล้ว นี่นะครับผม ก็ดึงสองเส้นเลยนะครับผม เนี่ยดึงเอ็นสองเส้นเลยนะครับผม ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ เราก็เชื่อมตรงกลางได้เลยนะครับผมเชื่อมตามเพจ ตามเส้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ทุกตัวก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับผม วิธีเชื่อมเพจ ใน หลุมฟุตติ้งนะครับผม นี่ฮะ เพราะว่าเสาเข็มมันจะไม่ตรงนะครับผมไม่เป็นไร เพราะว่าตะแกรงมันขี่อยู่แล้วนะครับผมขี่กับตะแกรงแล้วนะครับผมไม่เป็นไรเลยนะครับผมรับน้ำหนักน้ำหนักได้อยู่แล้วครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม วิธีเชื่อมเพจนะครับผม นี่ครับผม มันจะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงตัวนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆนะครับผมเป็น โรงรถนะครับผมนะฮะผมโรงรถเลยนะครับเดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆให้ดูนะครับผมทุกขั้นตอนนะครับ สวัสดีครับ